ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารเรือไทย บทเพลงในพระนิพนธ์ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นับลำดับราชสกุลวงศ์เป็นพระองค์ที่ยี่สิบแปด ทรงพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ประสูติในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์แรมสามค่ำเดือนอ้าย ปีมะโรง โทศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง เวลาบ่ายสามโมงกับห้าสิบเจ็ดนาที เป็นพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์ที่หนึ่ง ในเจ้าจอมมารดาโหมด ปจ ธิดาของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือวรบุญนาค สมุหกลาโหมในรัชกาลที่ห้า มีพระกนิษฐาพระอนุชาร่วมมารดาอีกสองพระองค์ คือ พระองค์เจ้าหญิงอ่อนองค์อัคยุภา สิ้นพระชนเสียตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และพระองค์เจ้าสุริยงประยูรพันธ์ กรมหมื่นชัยยาศรีสุริโยภาส ต้นราชสกุล สุริยง กรมหลวงชุมพร ทรงเป็นต้นราชสกุล อาภากร นับเป็นราชสกุลที่ห้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อยังทรงพระเยาว์ พระองค์ได้ทรงศึกษาอักษรสมัยในพระบรมมหาราชวัง ในโรงเรียนราชกุมาร ศึกษาอยู่จนโสกัน หรือตัดจุก และในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศหนึ่งร้อยสิบสอง หลังจากเกิดเหตุการณ์เรือรบฝรั่งเศสฝ่าเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์เสด็จไปศึกษาวิชาการทหารเรือ ณ ประเทศอังกฤษ พร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนเทพทวาราวดี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงศึกษาวิชาการทหารเรือในประเทศอังกฤษ เป็นเวลา หก ปีเศษ เมื่อศึกษาสำเร็จแล้วได้เสด็จกลับประเทศสยาม ถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา ในวันที่ สิบหนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หรือ รศหนึ่งร้อยสิบเก้า พระองค์ทรงเริ่มเข้ารับราชการในกรมทหารเรือ ในตำแหน่ง Flag Lieutenant หรือนายธง ของนายพลตรี กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือ หลังจากที่เสด็จในกรมหลวงชุมพร เสด็จกลับมาถึงแล้ว ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบสาม จึงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือโทผู้บังคับการ และพระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญในการทำความเจริญก้าวหน้าให้แก่โรงเรียนนายเรือและนายช่างกล เป็นแหล่งกำเนิดนายทหารเรือไทย ซึ่งได้ผลิตนักเรียนออกเป็นนายทหารรับราชการเป็นรุ่นๆไปตามลำดับ และต่อมานักเรียนเหล่านี้ก็ได้เป็นกำลังสำคัญของราชการสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน
ท่านได้ปรับปรุงการศึกษาของโรงเรียนในเรือ นะครับโรงเรียนเรือสมัยก่อนนั้นน่ะ การที่จะรับนักเรียนเรือในเรือเข้ามานะยากเต็มทน ท่านดูแล้วก็บอกโอ้ยหลักสูตรนี่มันใช้ไม่ได้ นะ มันเรียกว่าหลักสูตร เดินบนเรือนะ ไม่ใช่หลักสูตรเดินเรือ หลักสูตรเดินเรือมันต้องพาเรือเนี่ยออกทะเลลึกได้ ปรากฏนักเรียนรุ่นแรก ของของพระองค์ท่านเนี่ยที่สำเร็จการศึกษา คือนักเรียนนายเรือนายศรีกมลนาวินหรือพลเรือโทพญาราชวังสรรค์นะครับ แล้วต่อมารุ่นหลังๆก็สำเร็จตามออกมาก็เป็นอันว่านักเรียนในเรือไทยนักเรียนเรือสยามเนี่ยสามารถจะเดินเรือในทะเลลึกได้นะครับ พระอุปนิสัยของท่านเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นไปอย่าง ข้ากับเจ้าหรือบ่าวกับนาย ทั้งๆที่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นเจ้าเป็นถึงพระองค์เจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัว แต่ว่าท่านปกครอง ลูกศิษย์ นักเรียนหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน แบบครูกับศิษย์หรือว่าบิดากับบุตร ในสมัยนั้นถ้าเป็นนักเรียนในเรือ คือพลเรือโทศรีดาวรายกับพลเรือตรีดาวเพชรชาติคุณครูทั้งสองเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟัง ถ้าไปฝึกภาคอยู่ลำเดียว เรือลำเดียวกับ กรมหลวงชุมพร ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการฝึกอยู่ด้วยอาหารมื้อเช้าของนักเรียนในเรือ ก็คือกินขนมปังน้ำตาลทรายคือขัดหินทรายขัดพื้นดาดฟ้า นะครับ นี่การขัดหินทรายหรือขัดพื้นดาดฟ้าในขณะนั้นน่ะ ปรากฏว่า คุณครูพลเรือโทศรีดาวรายกับพลเรือตรีดาวเพชรชาติท่านเราอ่ะท่านก็เป็นนักเรียนเรือใหม่ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเป็นเงื้อเงื้อเงื้อเก้งเก้งก้าก้า พอถึงตอนที่จะกวาดไอ้พื้นน้ำที่มาลาด ไอ้ทรายกับไอ้พวกขี้โคลนขี้ใครออกไปแล้วเนี่ย ถือไม้กวาดเก้เก้กังกัง กรมหลวงชุมพรท่านเห็นแล้วท่านคงจะสมเพช ที่มันนักเรียนเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยจะเป็น ท่านคงสมเพชด้วยและรำคาญด้วย ท่านก็คว้าไม้กวาดมา ท่านบอกไอ้ลูกชาย เอามานี่เตี่ยจะสอนให้จากนั้นมานักเรียนในเรือทหารเรือ ก็ได้เรียกพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ยในฐานะท่านเป็นเจ้า แทนที่จะเรียกเตี่ยเฉยๆเรียกเสด็จเตี่ยทหารเรือก็เลยเรียกกันติดปาก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มีการขนานพระนามของพระองค์ท่าน คือพูดง่าย ตั้งฉายาของพระองค์ท่าน นะเป็นเสด็จเตี่ย เป็นเสด็จพ่อนะ หมอพร
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย เป็นหัวใจของราชนาวี ทรงเป็นเทพคุ้มครองท้องนาที เป็นเสด็จเตี่ยของชาวเรา